สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับศูนย์รถกันต่อครับ สังเกตดูไหมครับว่า ถ้าเคยชมคลิปผมเนี่ย เมื่อผมประกอบรถเสร็จเนี่ย สิ่งแรกเนี่ย ผมจะดูเบรกมั่นคงดีไหมเบรกอยู่ไหมอันดับ2ผมจะดูที่ศูนย์รถนะครับ ไม่ว่าจะยานยนต์อะไรก็ช่างจักรยานมอเตอร์ไซค์ยานรถยนต์
เรื่องมากนะมึงอะ
เบรก ต้องมาอันดับ1ศูนย์รถต้องมาอันดับ2ครับนะฮะ เรียกว่าถ้าขับเคลื่อนไปแล้วเบรกไม่ดี อันนี้ก็เสียวหน่อย <laughs> อันนี้ก็เสียวหน่อย ถ้าเป็นยานยนต์ที่มีเครื่องยนต์ก็เสียวมากขึ้นเรื่อยๆแหละนะฮะหรือไม่แตะต้องเลยดีกว่าถ้าเบรกไม่ดีนะฮะนะครับ ทีนี้ศูนย์รถก็เหมือนกันครับนะฮะศูนย์รถเนี่ย ถ้ามันไม่ตรงเนี่ย ต่อให้คุณใช้อะไรแบบขั้นเทพขนาดไหนอ่ะคุณแทบจะวางเลย เพราะอะไรฮะ มันขับขี่ได้แบบมันปั่นแบบถ้าเป็นอันนี้เราคุยแค่จักรยานเนี่ยมันปั่นแบบไม่ smooth อ่ะ มันกินซ้ายกินขวามันดึงซ้ายดึงขวามันรู้สึกว่า ฉันไม่ค่อยผ่อนคลายในการควบคุมเธอเลย อันนี้สำคัญนะครับ ทีนี้ง่ายๆครับ ดูล้ออ่ะถ้าคลิปอื่นอ่ะผมอธิบายอย่างอื่นไปแล้วอ่ะคลิปเนี้ย จะเป็นแบบว่าง่ายๆ สังเกตไหมฮะ เนี่ยรอยฝุ่นอยู่ตรงกลางเนี่ย นะฮะสูบลมให้ตึงนะฮะอย่าให้ลมอ่อนนะสูบลมให้ตึงนะฮะแล้วดูตรงกลางนี่นะฮะดูซ้ายดูขวาเนี่ยนะ balance กันเนี่ย รอยฝุ่นอยู่ตรงกลางล้อเลยแสดงว่า กลางล้อลงที่พื้นพอดิบพอดีอันนี้เชื่อมั่นได้ว่าที่ล้อเนี่ย อันนี้เป็นล้อหน้า ตะเกียบหน้า ดีแน่นอนนะฮะศูนย์หน้าโอเคแน่นอน นะครับทีนี้เราก็มาดูศูนย์หลังกันนะครับ ที่ศูนย์หลังเนี่ยก็ดูที่ล้อหลังนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยเส้นยางกลางอยู่เนี่ยนะครับ รอยฝุ่นอยู่กลางล้อเดี้ยเลยนะฮะรอยฝุ่นมันอยู่กลางล้อเดี้ยเลยนะฮะเท่ากับว่าศูนย์หลังก็ตรงอยู่เหมือนกันทีนี้บางคนบอกไม่อยากปั่น ก็ลองปั่นไปเหยียบน้ำสักรอบหนึ่งให้ยางเปียกแล้วก็มาหงายดูแบบนี้ก็ได้เหมือนกันคือไม่ต้องเอายางจากฝุ่นเรียกว่าไม่เอาฝุ่นถนนติดยางอ่ะเอาเป็นน้ำติดยางได้ไหมได้เหมือนกันครับนะฮะดู balance ซ้ายขวานะครับพอดูเสร็จ
ศูนย์กลางของยางอันนี้
รอยของล้ออ่ะมันอยู่กึ่งกลางพอดีเลย
อยู่ตรงนี้นี่เส้น ที่นี่
นะฮะรอยของล้อเนี่ยอยู่กึ่งกลางพอดีเลยอันนี้ก็
จุดอันนี้
น่าจะเรียกว่า เป็นวิธีดูแบบง่ายๆ
มันมาก
นะฮะสำหรับเช็คศูนย์หน้าหลังนะครับ
ดอกยาง
ทีนี้ลองดูสังเกตอีกนิดนึงเอ๊ะผมไม่ได้หมุนล้อนะทำไมล้อมันดิ้นหนีไปไหนนะฮะมันไหลไปไหนล้อไม่มีการปั่นใดๆทั้งสิ้นทำไมล้อวิ่งลงไปล่ะ อันนี้มาจาก ตรงนี้ครับเดี๋ยวดูกันนะฮะเขาเรียกว่า จุ๊บลม จุ๊บยังไงอ่ะเนี่ยจุ๊บยังไงเนี่ยนะฮะ มันมาอยู่ตรงนี้ครับที่9เมื่อกี้ผมวางไว้ที่9มันอยู่ที่9นาฬิกาของมันเนี่ยนะ พอปล่อยมือปุ๊บ มันก็ไหลลงนะฮะตามแรงดึงดูดของโลกนะฮะเพราะจุกจะมีน้ำหนักทำให้ยางทำให้ล้อเนี่ยไหลลงมา อันนี้เกิดจากอะไรครับบอกได้คำเดียวครับ เราตั้งดุมล้อได้ดีครับ ดุมล้อไหลลื่นดีมากอันนี้ไม่ใช่ดุมแบริ่งนะ ลูกปืนเรียงเม็ดนี่แหละหากคุณตั้งได้ดีจริงเนี่ยนะฮะ ล้อมันจะไหลลื่นครับนะฮะเมื่อแบบว่า จุกยางเนี่ย ไม่ได้อยู่ตำแหน่งศูนย์ตายล่างก็คืออยู่ที่พื้นเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ข้างบนอยู่ตรงซ้ายอยู่ตรงขวา ยางเนี่ยมันจะวิ่งไหลลงไป <laughs> นะฮะมันจะวิ่งไหลลงไปนะครับให้อยู่ที่ ศูนย์ตายล่างอะนะครับนี่เป็นการเรียกว่ามั่นใจได้เลยมั่นใจนะฮะเราตั้งจีได้ถูกต้องแล้วล่ะอันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้